ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาฉบับเต็มของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ อาจารย์ให้เด่นที่ 2 ฟันที่ 2 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวงวดนี้นะคะ 24 28 29 ฟันเม็ดเดียววันนี้ 20 ค่ะ แล้วก็เป็นชุด 3 ตัวนะคะ 820 แนวทางโดยอาจารย์สมพงษ์เปิดโชคค่ะ ฉบับนี้เป็นแนวทางฉบับเต็มนะคะ อาจารย์ชอบ 2 ฟัน 2 ค่ะ ส่วนฉบับนี้จะเป็นผลการคำนวณสูตรนะคะ จับวิน 4 ตัวหมุนค่ะ 8 0 2 4 จับวินตามชอบได้เลยนะคะ 8024 ก็เป็นแนวทางลาวพัฒนาคืนนี้ของอาจารย์ค่ะ ตัวเลขก็คล้ายๆกันกับฉบับเต็มเลยนะคะ เป็นสูตรคำนวณค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ